สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยแปดแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะพระบ้านๆนะถ้าใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะปีสิบห้านะคะ <coughs> หลวงพ่อเงินปีสิบห้านี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ต่อไปนะเป็นรายการที่สองนะคะ <coughs> รายการที่สองนี้เป็น พระพุทธชินราชสองสี่หกแปดอาจารย์กูลนะคะ นี่นะคะอาจารย์กูลนะอ้าวสองสี่ อันนี้มันสองสี่หกแปดอันนี้มันสองสี่หก เก้า เออมันเหมือนกันเหรออันนี้สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดได้นะคะสวยมากๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะ <coughs> เหรียญสวยๆเลยนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สองสี่เจ็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะมันหายไปอัน <laughs> อันนี้สามร้อยบาทนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อนะคะหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะสองสี่ห้า สองสี่ห้าเก้านะคะ นี่นะคะ เว้ย องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะ อันนี้เป็นเหรียญเหรียญนะคะวัดหนองกระโดนนะคะคุณลูกค้าสองสี่เจ็ดศูนย์นะ อันนี้เหรียญเหรียญวัดหนองกระโดนนะคะสองสี่เจ็ดศูนย์นี้เอาสามร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกเนาะ รายการที่หกอันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ นี่นะคะ เนื้อตะกั่วสนิมแดงองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะพระปิดตาเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระยอดโทอยุธยานะคะ พระยอดโทอยุธยานี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่เก้านะคะ <coughs> รายการที่เก้าเนาะ รายการที่เก้านี้เป็นพระกิ่งไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะสวยๆเลยนะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพระกิ่งองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนี่นะคะสวยๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะ รายการที่สิบนี้เป็นพระอุปคุตนะคะเป็น เนื้อสำริดนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ พระอุปคุตเนื้อสำริดนะคะสวยๆเลยนะสี่ร้อยบาทนะคะรายการที่สิบนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระกุวัดเงินคลองเตยนะคะ พระกุวัดเงินคลองเตยนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะพระกุวัดเงินคลองเตยนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ เอา เอาเป็นยังไงล่ะเนี่ย รายการที่สิบสองนี้เป็นพระ พระนอนกู่วัดเงินคลองเตยนะคะอันนี้เป็นพระนอนนะ นี่นะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ พระนอนกุวัดเงินคลองเตยนี้สี่ร้อยบาทนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สิบสามมาองค์นี้เป็นพารอดนะคะ พารอดนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ นี่นะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะพระรอดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระเรียรากุกำแพงนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ เอ้า สี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระกุถ้ำเสือเสือนะคะพระกุถ้ำเสือนะหนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะ สิบหกอันนี้จะเป็นลูกสะกดนะคะ นี่นะ เออเนื้อผงพอกครั่งนะคะลูกสะกดเนื้อผงพอกครั่งยาว สามจุดห้า เซนนะคะคูบาบางนะคะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ถ้าไหนสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นตะกรุดใบลานนะคะ ตะกรุดใบลาน เอ้ยตะกรุดโบราณไม่ใช่ใบ <laughs> ตะกรุดเออมันก็ถูกแล้วไงตะกรุดใบลานนะคะบางปืนนะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ แม่ค่ะเนี่ย ตะกรุดใบลานบางปืนนะคะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะเออ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้ามัน มันอเล็กหน่อยนะสี่ร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ลงรักปิดทองนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะตะกรุดใบลานนา อู้ไปกับงมไปโอ้ยไม่ค่ะนี่ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เออรายการที่สิบแปดเอออันนี้เป็นเครื่องรางหลวงพ่อพี่นะอันนี้เป็นรูปสิงห์นะคะ วัดท่าเกยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเครื่องเอ้ย อ๋อย เครื่องรางนะคะหลวงพ่อพี่นานะคะรูปสิงห์นาสามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ วันนี้แม่มือมันอย่างมาอ่อนเนี่ย รายการที่สิบเก้าอันนี้เป็นเขี้ยวแกะนะคะ หลวงพ่อนกวัด วัดสังกะสีนะคะคุณลูกค้าหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะ นี่นะคะ เห็นกันชัดปะเนาะ อันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะนี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะคะห้าร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะ รายการที่ยี่สิบเอออันนี้เป็นพระบูชานะคะคุณลูกค้า พระบูชายืนนะคะนี่นะคะ อันนี้จะกว้างสี่นิ้วสูงเก้านิ้วครึ่งนะคะเป็นเนื้อสำริดนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะ พระบูชายืน องค์นี้เว้ยองค์นี้หนูเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ อืม นี่นะคะห้าร้อยเอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะโอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทเด้อคุณลูกค้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะองค์นี้ สุดท้ายนี้นะคะ ของ อี พี ที่สามร้อยแปดนี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ